สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง VOA ภาคภาษาไทย รายการสุดสัปดาห์กับ VOA มาพบทุกท่านแล้วนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ 22 เมษายน 2566 ตามเวลาประเทศไทยค่ะ วันนี้มีดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมด้วยคุณทรงพจน์สุภาผลร่วมดำเนินรายการวันนี้นะคะสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมากันเต็มแน่นเลยนะคะ เมื่อประชาชนผวารัสเซียพลาดทิ้งบอมใส่เมืองตัวเอง ผู้นำกองทัพสหรัฐให้คำมั่นหนุนยูเครนตราบนานเท่านานอังกฤษตั้งรองนายกคนใหม่ปมกลั่นแกล้งเพื่อนร่วมงาน ศาลเมียนมาเตรียมรับฟังอุทธรณ์คดีซูจีด้านนักวิเคราะห์เชื่อเป็นการแสดงทางการเมือง Twitter ลบแถบระบุสื่อของรัฐออกจากบัญชีสื่อใหญ่หลายสำนักแล้ว อเมริกาวางขายปืนอัจฉริยะลั่นไกผ่านระบบจดจำใบหน้า และไปเรื่องราวเกี่ยวกับกาแฟค่ะมีกาแฟมาฝากกันคือกาแฟเกอิชาของดีจากปานามาแก้วละ 3,000 กว่าบาทก่อนส่งท้ายวันนี้นะคะชาวปารีเซียงค่ะรับมือแฟนซีรีส์แห่ตามรอย Emily in Paris เราติดตามทั้งหมดได้ในสุดสัปดาห์กับ VOA ค่ะ เริ่มต้นกันที่เหตุการณ์ในรัสเซียกับยูเครนนะคะความวุ่นวายก็ยังคงมีอยู่แต่ว่าล่าสุดเนี่ยไปเกิดในพิกัดของรัสเซียเองด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับก็กองทัพรัสเซียก็รายงานนะครับว่ารับทราบเหตุผิดพลาด
ค่ะ
เครื่องบินรบรัสเซียเนี่ยไปทิ้งระเบิดใส่เมืองเบลโกรอดของรัสเซียเองนะครับแล้วก็เป็นเมืองที่อยู่ไม่ไกลจากพรมแดนยูเครนนะครับทำให้มีผู้บาดเจ็บ2รายแล้วก็สร้างความหวาดผวาให้กับประชาชนในเมืองนั้นด้วยนะครับเมืองเบลโกรอดมีประชากร
อืม ค่ะ
340,000 คนนะครับอยู่ห่างจากพรมแดนรัสเซียกับยูเครนเนี่ยประมาณ 40 กิโลเมตรเท่านั้นเอง
อืม
เผชิญกับการโจมตีด้วยโดรนหลายครั้งนะครับในช่วงที่มีปฏิบัติการพิเศษทางด้านการทหารในยูเครนทางการรัสเซียบอกว่าการโจมตีนี้เป็นฝีมือของกองทัพยูเครนในช่วงก่อนหน้านี้นะครับแต่ฝั่งยูเครนไม่ได้มีท่าทีที่ออกมาแสดงความรับผิดชอบแต่อย่างใดนะครับเหตุระเบิดช่วงดึกวันพฤหัสบดีนั้นรุนแรงที่สุดเท่าที่ชาวเมืองเบลโกรอดเผชิญมานะครับผู้เห็นเหตุการณ์รายงานว่ามีเสียงซ่าเบาๆนะครับตามด้วยเสียงระเบิดทำให้อาคารอพาร์ตเมนต์ในบริเวณนั้นเนี่ยสั่นสะเทือนหน้าต่างแตกเป็นเสี่ยงๆมีรายงานผู้บาดเจ็บ2คน
อืม
รายที่3เข้าโรงพยาบาลเพราะภาวะเครียดสูงหลังเหตุระเบิดด้วยนะครับ
ค่ะ
ทันทีที่เหตุระเบิดเกิดขึ้นบล็อกเกอร์ด้านสงครามรัสเซียก็เผยแพร่ทฤษฎีเกี่ยวกับอาวุธที่ยูเครนใช้ในการโจมตีครั้งนี้นะครับแล้วก็เรียกร้องให้มีการตอบโต้อย่างรุนแรงแต่ในอีกชั่วโมงต่อมาเกิดเหตุพลิกกลับนะครับกระทรวงกลาโหมรัสเซียเผยว่าได้รับทราบเรื่องการโจมตีผิดพลาดของเครื่องบินทิ้งระเบิด
อืม
Su-34 ของรัสเซียเองที่ทำให้เกิดระเบิดครั้งนี้นะครับแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารกล่าวว่าอาวุธที่โจมตีคือระเบิดทรงพลังน้ำหนักถึง500กิโลกรัมด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เมื่อเดือนตุลาคมปีก่อนเครื่องบินรบรัสเซียก็พุ่งชนอาคารที่พักอาศัยในเมืองเยสในทะเลอาซอฟนะครับฆ่าชีวิต15คน เมืองนี้เป็นฐานทัพอากาศใหญ่ของรัสเซียสำหรับภารกิจในยูเครนด้วยนะครับ
ค่ะ
ขณะที่อีกเหตุการณ์ร้ายแรงในเบลโกรอดก็คือทหารอาสา2คนพลาดยิงทหารรัสเซียฆ่าชีวิต11คนและบาดเจ็บ15คนก่อนที่ทหารอาสาคนนั้นนะครับก็ถูกยิงเสียชีวิตไปนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารเห็นว่าเที่ยวบินของกองทัพรัสเซียเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมากในการสู้รบที่ดำเนินมากว่า1ปีนะครับอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าในเหตุการณ์สงครามเนี่ยเกิดความผิดพลาดได้มีการโจมตีโดยเฉพาะในพรมแดนระหว่าง2ประเทศเนี่ยก็มีการโจมตีข้ามพรมแดนไปมาครับ
อืม ค่ะ ขณะที่ผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงก็คือประชาชน
ครับ
ที่อยู่เบื้องล่างแล้วก็ได้รับผลกระทบกันนะคะ
ใช่
เกี่ยวเนื่องกับเรื่องยูเครนนะคะทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพสหรัฐก็ให้คำมั่นในเวทีประชุมใหญ่ในเยอรมนีนะคะโดยบอกว่าสหรัฐและพันธมิตรจะสนับสนุนยูเครนให้ต่อต้านการรุกรานจากรัสเซียตราบนานเท่านานนะคะ โดยรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐลอยออสตินและพลเอกมาร์คบิลลี่ประธานผู้บัญชาการเหล่าทัพร่วมของสหรัฐเข้าร่วมการประชุม Ukraine Defense Contact Group นะคะหรือ UDCG ครั้งที่ 11 ที่ฐานทัพแรมสไตน์ Air Base ในเยอรมนีเมื่อวันศุกร์นะคะซึ่งมีตัวแทนกว่า 50 ประเทศเข้าร่วมด้วยนะคะรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐกล่าวว่าทาง UDCG ได้ให้ความช่วยเหลือยูเครนด้านการทหารไปกว่า 55,000 ล้านดอลลาร์ตั้งแต่จัดตั้งกลุ่มขึ้นมาเมื่อปีที่แล้ว มีการจัดส่งรถถัง 230 คัน และรถหุ้มเกราะ 1,550 คันให้แก่ยูเครนเพื่อการสู้รบกับรัสเซียนะคะ นอกจากนี้ทางรัฐมนตรีออสตินก็ยืนยันเรื่องการเร่งจัดส่งรถถัง Abrams M1A1 จำนวน 31 คัน ภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเร็วกว่าที่คาดการไว้ ส่วนเรื่องการฝึกฝนทหารก็จะมาถึงในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า และจะเกิดขึ้นที่กราเฟนวอลในเยอรมนีนะคะ โดยจะมีทหารยูเครน 250 นายค่ะที่ไปฝึกที่นั่นเป็นเวลา 10 สัปดาห์ด้วยกัน อีกด้านหนึ่งทางพลเอกมิลลี่เนี่ยก็ออกตัวนะคะบอกว่า
ครับ
เชื่อมั่นว่ารถถังเอบรัมส์ดีที่สุดในโลกและจะสร้างความเปลี่ยนแปลงในสมรภูมิ แต่ก็บอกได้ว่าในช่วงสงครามเนี่ยไม่มีกระสุนเงินใดๆ และรถถังเพียงอย่างเดียวก็ไม่สามารถนำชัยชนะมาให้กับยูเครนได้ค่ะ
ครับไปที่อังกฤษบ้างนะครับคุณนิติการ
อืม
เรื่องของบูลลี่หรือว่าการรังแกกลั่นแกล้งกันเนี่ยเราเคยได้ยินมาหลายครั้งทำให้หลายๆคนเนี่ยก็หมด
อืม
อนาคตกันไปนะครับ
มีทุกวงการด้วย
ทุกวงการเลยนะฮะใครที่ เคยทำใครไว้ในอดีตมีการขุดคุยขึ้นมาก็
ใช่
ทำให้กลายเป็นข่าวโด่งดังขึ้นมานะครับ ล่าสุดฮะอังกฤษเนี่ยก็ได้แต่งตั้งรองนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับหลังจากที่โดมินิกราฟคนเดิมเนี่ยลาออกในวันศุกร์จากข้อกล่าวหาว่าเขากลั่นแกล้งรังแกเพื่อนร่วมงานนะครับ
อ๋อ
อันนี้ตามรายงานของรอยเตอร์สนะครับโดยรัฐบาลอังกฤษได้แต่งตั้งโอลิเวอร์ดาวเดนนะครับปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีประจำสำนักงานคณะรัฐมนตรีให้เข้ามารับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีแทนนะครับหลังจากที่โดมินิกราฟยื่นใบลาออก ก่อนหน้านี้ดาวเดนเคยดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมของนายกรัฐมนตรีริชี ซูแนกมาแล้วนะครับแต่ก็ได้ลาออกไปเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วหลังจากพ่ายแพ้การเลือกตั้งภายในถึง2ครั้งด้วยกัน ในบทบาทของรองนายกรัฐมนตรีอังกฤษนั้นไม่ได้มีอำนาจอย่างเป็นทางการนะครับคุณนิติการแต่ก็สามารถเข้ามารับหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีได้ในกรณีที่ผู้นำอังกฤษนั้นไม่อยู่ในสภาหรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้นั่นเอง
ค่ะ อืม
นอกจากนี้สสอเล็กซ์ชอคนะครับยังได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรียุติธรรมคนใหม่ซึ่งเป็นตำแหน่งเดิมของราฟอีกด้วยโดมินิกราฟ ถูกสอบสวนนะครับว่าเขากลั่นแกล้งรังแกเพื่อนร่วมงานแล้วก็มีผู้ร้องเรียนจำนวนหนึ่งโดยราฟโพสต์จดหมายลาออกในบัญชี Twitter ของเขาว่าผมขอเรียกร้องให้เปิดการสอบสวนและผมรับปากเองว่าจะลาออกหากพบหลักฐานที่เกี่ยวกับการกลั่นแกล้งรังแกใดๆก็ตามนะครับ ทางด้านนายกรัฐมนตรีซูแนกนะครับก็กล่าวในจดหมายที่ยอมรับการลาออกของราฟด้วยความเสียใจอย่างยิ่ง
ค่ะ
และขอบคุณเขาในการสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีและบอกว่าการลาออกครั้งนี้ไม่ควรทำให้เราลืมความสำเร็จของราฟในฐานะเจ้าหน้าที่รัฐบาลอังกฤษนะครับ
ค่ะจากที่อังกฤษนะคะไปปิดท้ายช่วงนี้กันที่เมียนมาซึ่งศาลฎีกาของเมียนมาค่ะจะรับฟังคำอุทธรณ์ขององซานซูจีอดีตผู้นำที่ถูกโค่นอำนาจหลังการก่อรัฐประหารนะคะจากคำตัดสินของเธอในคดีทุจริตโกงการเลือกตั้งและละเมิดกฎหมายความลับของรัฐโดยองซานซูจีถูกจับเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ 2021 หลังกองทัพเมียนมาโค่นอำนาจรัฐบาลพลเรือนที่เพิ่งได้รับการเลือกตั้งเข้ามาใหม่จนทำให้ตอนนี้เมียนมาก็ก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้นไปอีกครั้งนะคะอดีตผู้นำพรรค NLD วัย 77 ปีถูกตัดสินให้รับโทษจำคุกรวม 33 ปีหลังจากต้องโทษในคดีต่างๆขณะที่เธอก็ยังคงปฏิเสธข้อกล่าวหาแล้วก็ประณามว่าการดำเนินคดีกับเธอและพรรคพวกนั้นมีแรงจูงใจทางการเมืองนะคะรายงานระบุด้วยว่าแม้ว่าทางศาลฎีกาของเมียนมาจะประกาศเมื่อวันพุธไปว่าจะเตรียมรับฟังคำอุทธรณ์ของเธอแต่ทนายความของซูจีค่ะวินมินกล่าวว่ายังไม่มีการระบุวันเวลาการรับฟังคำอุทธรณ์แต่อย่างใดนะคะคุณทรงพจน์แหล่งข่าวก็เปิดเผยกับรอยเตอร์เพิ่มเติมด้วยว่าผู้พิพากษายอมรับข้อเสนอเพื่อรับฟังคำอุทธรณ์ใน7คดีของซูจีแล้วโดยขณะนี้เธอถูกควบคุมตัวที่กรุงเนปิดอร์นะคะหลังถูกศาลตัดสินในความผิดหลายกระทงตั้งแต่การนำเข้าและครอบครองวิทยุสื่อสารอย่างผิดกฎหมายไปจนถึงการปลุกระดมและละเมิดข้อปฏิบัติในช่วงการระบาดของโควิดนอกจากนี้ที่ผ่านมาคำอุทธรณ์ที่ยื่นต่อศาลสูงของเมียนมาโดยทนายความของเธอส่วนใหญ่ก็ถูกปฏิเสธไปด้วยนะคะ
ครับ
ไปดูทัศนะของนักวิเคราะห์กันบ้าง
ครับ
ซึ่งก็มองไปในทิศทางคล้ายๆกันก็คือการเคลื่อนไหวล่าสุดของทางศาลฎีกาเมียนมารอบนี้เนี่ยน่าจะเป็นเพียงการแสดงทางการเมืองที่ออกแบบภาพลักษณ์ให้รัฐบาลทหารเมียนมานั้นดูผ่อนปรนลงมากกว่าความเป็นจริงโดยประธานสถาบันนโยบายเมียนมานะคะซอตูเซงเปิดเผยกับ VOA ว่ากองทัพต้องการสร้างภาพลักษณ์ของการเคารพหลักนิติธรรมรวมถึงสิทธิในการอุทธรณ์แต่ขณะเดียวกันกองทัพเองก็ควบคุมอำนาจได้ทั้งหมดในทุกมิติทั้งฝ่ายบริหารตุลาการและนิติบัญญัติซึ่งในเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นผลตอบสนองจากแรงกดดันที่ทางสมาคมอาเซียนและประชาชนชาวเมียนมาออกแรงกดดันออกมาอีกด้านหนึ่งก็คือนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนชาวโรฮิงญานะคะไวไวนูนะคะซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งเครือข่ายสตรีเพื่อเสรีภาพว่าบอกว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นอุบายของกองทัพเพื่อแสดงให้ประชาคมระหว่างประเทศนั้นเห็นว่า เมียนมามีความก้าวหน้าและได้รับความชอบธรรมอย่างแท้จริงแล้วก็ย้ำว่าการแสดงทางการเมืองแบบนี้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับกองทัพเมียนมาแต่อย่างใดนะคะคุณกำลังรับฟังสุดสัปดาห์กับ
ครับ
VOA นะคะสามารถไปติดตามหรือไปอ่านรายงานของเรากันได้อีกครั้งนะคะทางเว็บไซต์ voathai.com นะคะติดตามเราผ่านทางช่องทางหลากหลายมากขึ้นนะคุณทรงพจน์ทั้ง Facebook Instagram Twitter YouTube VOA Thai และเราก็มี Spotify ให้ได้ติดตามกันด้วยค่ะ มาเช็คสภาพตลาดหุ้นกันบ้าง
อืม
ก่อนหน้านี้ดิฉันเจอเลเวลเขียวตองอ่อนอันนี้ก็ยังจะไปโทนอ่อนกันอยู่ <laughs> คือตลาดหุ้นนั้นวันนี้นะคะก็เขียวยกแผงนะคะดาวโจนส์บวก 22 จุดค่ะที่ 33,809 จุด NASDAQ บวก 13 จุดที่ 12,072 จุดค่ะ S&P บวก 4 จุดที่ 4,134 จุดราคาทองคำลบ 1.26% นะคะที่ 1,993 ดอลลาร์กับอีก 60 เซนต์ต่อออนซ์นะคะดิฉันใส่เสื้ออาจจะไม่ได้ช่วยตลาดหุ้นในอเมริกาสักเท่าไหร่นะคะ เอาล่ะไปที่เรื่องราวของยูเครนที่ต้องติดตามกันคือ
ครับ
deadline มันอยู่ที่ 18 พฤษภาคมนี้
อืม
สำหรับข้อตกลงทะเลดำที่เอื้อให้มีการขนส่งสินค้าธัญพืชของยูเครนและรัสเซียเนี่ยออกไปผ่านช่องทางทะเลดำซึ่งก็มีประเด็นกันมาเกี่ยวกับทางรัสเซียว่าจะไม่ต่ออายุให้ด้วยเงื่อนไขต่างๆล่าสุดนี่เหมือนจะเจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าหนทางอยู่รอดของข้อตกลงทะเลดำเนี่ยเริ่มที่จะริบหรี่ไปแล้วเพราะตอนนี้4ชาติสมาชิกในสหภาพยุโรปเนี่ยเริ่มแบนการส่งออกสินค้าอาหารจากฝั่งยูเครนฝั่งโปแลนด์เองที่เป็นหนึ่งมิตรชิดใกล้ของยูเครนเองก็ประสบปัญหาแล้วก็ออกโรงวิจารณ์
ใช่ ครับ อืม
EU ด้วยว่าลงมือช้าเกินไปในการช่วยฝั่งเกษตรกรที่ต้องแข่งขันเรื่องกับราคาสินค้าเกษตรนะคะกับฝั่งยูเครนทางโปแลนด์ฮังการีสโลวาเกียแล้วก็บัลแกเรียเนี่ยบอกว่าการทะลักล้นของสินค้าอาหารนำเข้าจากยูเครนเนี่ยกระทบกับเกษตรกรท้องถิ่นตอนนี้คือไม่สามารถแข่งขันด้านราคากับยูเครนได้แล้วและในวันศุกร์ทางนายกรัฐมนตรีโปแลนด์มาเตอุสนะคะโมราวิชกี้ได้วิจารณ์สหภาพยุโรปที่ลงมือช้าไปแล้วก็ลงมือน้อยเกินในการแก้ปัญหานี้หลังจากที่ฝั่งโปแลนด์เพิ่งจะอนุมัติเงินช่วยเหลือ
ครับ
1,400 ล้านดอลลาร์ให้กับภาคเกษตรของประเทศ เพื่อที่จะเยียวยาปัญหาเรื่องราคากับยูเครนนี่แหละ ทีนี้ที่ผ่านมาทางสหภาพยุโรปช่วยอะไรบ้าง ก็มีการเสนอเงินช่วยเหลือเกษตรกรในฝั่งยุโรปตอนกลางเนี่ย110 ล้านดอลลาร์เพิ่มเติมจาก 61.5 ล้านดอลลาร์ก่อนหน้านี้ แล้วก็บอกว่าจะมีมาตรการอื่นๆมาช่วยมาเยียวยาผลกระทบกับสินค้าเกษตรบางประเภทอย่างเช่น ข้าวสาลีข้าวโพดเมล็ดทานตะวันแต่ว่าประเทศในยุโรปตอนกลางเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมันไม่พอนะต้องเพิ่มรายชื่อสินค้าเกษตรเข้าไปอย่างอื่นอย่างเช่นน้ำผึ้ง
อืม ครับ อืม
หรือว่าเนื้อสัตว์เนี่ยก็ควรจะเข้าไปอยู่ในบัญชีนี้ด้วยทางเศรษฐกิจยูเครนเองเนี่ยก็ต้องพึ่งพาภาคเกษตรเยอะนะคะอย่างที่
ครับ
มีสมญานามว่าเป็นตะกร้า
อาหารใช่ตะกร้าขนมปัง
ขนมปังหรือเป็นตะกร้าอาหารตะกร้าของ สินค้าอาหารต่างๆในโลกนะคะแต่ว่าการแบนสินค้าเกษตรในฝั่งยุโรปเนี่ยจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงและหลังจากที่สงครามยูเครนปะทุขึ้นเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่มาช่วยบรรเทาความรุนแรงก็คือข้อตกลงทะเลดำที่จะทำหลังจากสงครามดำเนินไปซึ่งทำให้มีการส่งออกสินค้าเกษตรจากยูเครนผ่านทะเลดำได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ลดผลกระทบเรื่องของราคาสินค้าที่พุ่งสูงเรื่องของเงินเฟ้อที่สะเทือนหนักกันไปทั่วโลกรวมถึงยูเครนเองด้วยแต่ปรากฏว่า ข้อตกลงนี้กำลังตกในความเสี่ยงเพราะว่าอาจจะไม่ต่ออายุหลังจากกรอบเวลา 18 พฤษภาคมนี้ได้และหลายประเทศเองกำลังพิจารณาแบนสินค้าจากยูเครนเพิ่มเติมรวมถึงโรมาเนียด้วยซึ่งปัจจุบันยังคงเป็นเส้นทางส่งออกภายใต้ข้อตกลงดังกล่าวนี้ด้วยนะคุณทรงพจน์
ครับ
ซึ่งไปดูท่าทีรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียกันบ้างก็บอกเมื่อวันพฤหัสบดีนะว่าการต่ออายุข้อตกลงนั้นขึ้นอยู่กับชาติตะวันตกแหละว่าจะมีการยกเลิกมาตรการที่กระทบต่อการส่งออกรัสเซียด้วยหรือเปล่าและในวันศุกร์นะคะทางรัฐบาลของรัสเซียเนี่ยก็จับตารายงานการแบนสินค้ารัสเซียและมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจใหม่จากฝั่งตะวันตกด้วยว่าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกแค่ไหนค่ะ
ครับ ไปกันต่อนะฮะเรื่องของ Twitter กันบ้าง
ค่ะ
คือ Twitter เนี่ยตั้งแต่อีลอน มัสก์เข้าซื้อเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เกิดความวุ่นวายมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไล่พนักงานออกนะฮะแล้วก็ ปรับเปลี่ยนระบบหลายๆอย่างในบริษัทรวมทั้ง
รวมถึงทวีตว่าจะล้มละลายด้วย
ใช่ถือว่าวุ่นวายมาก
ค่ะ
ล่าสุดนะฮะมีสองเรื่องนะฮะที่เพิ่มความวุ่นวายเข้าไปใน Twitter นะฮะอันแรกก็คือวันศุกร์
ค่ะ
Twitter เนี่ยลบแถบที่บอกว่าบัญชีผู้ใช้นั้นเป็น ของเป็นสื่อขององค์กร รัฐบาล
โอ
นะฮะอันนั้นอันอย่างหนึ่งกับอีกอย่างหนึ่งคือเป็นสื่อที่ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลมี2แบบนะ
้ ค่ะ
คือสื่อที่ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลกับสื่อที่เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาล
ค่ะ โอ
เมื่อก่อนนี้เนี่ย้ สื่อใหญ่ๆหลายองค์กรเนี่ยจะมีแถบนี้ติดอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นสื่อของรัสเซียสปุตนิก
อืม
RT ถ้าจีนก็ซินหัวยกตัวอย่างนะฮะก็จะมีติดอยู่ว่าเป็นสื่อของรัฐบาลแต่ว่า วันศุกร์ Twitter เนี่ยลบแถบนั้นออกไปนะครับหลังจากที่มี ความสับสนนะฮะมีความสับสนเกิดขึ้นความสับสนที่ว่านี้ก็คือ
อืม
National Public Radio หรือว่า NPR ของสหรัฐเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในสื่อที่ถูกระบุว่าเป็นสื่อในสังกัดของรัฐบาล
อืม
แต่ว่าเขาบอกว่า ไม่ใช่ฉันไม่ใช่สื่อในสังกัดของรัฐบาลก็ออกมาร้องเรียนกับทาง
ค่ะ
Twitter แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดไม่เปลี่ยนตรงจุดนี้จะเลิกใช้
อ้อ
Twitter ไปเลย
อืม
NPR เขาขู่ไป Twitter ก็ไปเปลี่ยนให้เปลี่ยนจากสื่อในสังกัดของรัฐบาลเป็นสื่อที่ได้รับเงินทุนจากรัฐบาล
อ้าว
NPR ก็บอกไม่ใช่ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยคนเข้าใจผิด NPR ไม่ได้รับเงินทุนทั้งหมดจากรัฐบาลนะฮะไม่เหมือนกับ Voice of America ของเราได้รับเงินทุนจากรัฐบาลแต่ว่า NPR เนี่ยเขาได้รับเพียงส่วนเล็กน้อยเท่านั้นจากรัฐบาลเขาบอกว่าพูดอย่างนี้เนี่ยคนเข้าใจผิดคิดว่า
ค่ะ
NPR เนี่ย
คือเขียนแบบนี้ไม่ได้ระบุแบบนี้ไม่ได้
ใช่ ก็เลย สุดท้าย Twitter ทำยังไงก็เลยเอาแถบนี้ออกหมดเลย
อ๋อ
สื่อ NPR ก็ไม่มีแถบนี้แล้ว
ค่ะ
Canadian Broadcasting Corporation CBC ของแคนาดาก็ถูกลบออกไป
อืม
ลบแถบนี้ออกไป Swedish Public Radio ถูกลบออกไป Sputnik RT ซินหัวลบออกไปหมดเลย
อ้าว
ก็คือเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวายหรือว่าเกิดความสับสนในลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ
ก็คือแกะออกไปให้หมดเลย
แกะออกมาให้หมดเลยนะฮะอันนั้นเป็นประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นในวันศุกร์แต่ที่ประเด็นที่ยุ่งกว่านั้น
ค่ะ
ก็คือเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีนะครับ
อืม
บัญชี Twitter ของคนดังหลายคนคนที่มีชื่อเสียงหลายๆคนที่เคยมีเครื่องหมายถูกอยู่ข้างหลังก็เครื่องหมาย Verify เป็นแบบ
อา Verify
Twitter Blue
ค่ะ
บอกว่าเป็นอันนี้เป็นบัญชีที่ถูกต้องจริงๆนะไม่ใช่เป็นบัญชีปลอมไม่ใช่บัญชี
ไม่ใช่แอ็กหลุมแต่อย่างใด
ไม่ใช่แอคหลุมอะไรอย่างเงี้ยนะ ปรากฏว่า สัญลักษณ์นี้เนี่ยหายไปเมื่อวันพฤหัสบดี
อ้าว
นะฮะ คนที่สัญลักษณ์นี้หายไปก็มีทั้งบิยองเซ่โอปราห์วินฟรีอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
ค่ะ อืม
รวมทั้งพระสันตะปาปาฟรานซิสด้วยนะฮะนี้
โอ้โดนหมดเลย
โดนเหตุผลที่โดนก็เพราะว่า Twitter บอกไม่ได้จ่ายค่าสมาชิก Twitter Blue
อื
เพราะว่าตั้งแต่
ม
อีลอน มัสก์เข้ารับตำแหน่งเนี่ย Twitter Blue เนี่ยเป็นดำริหนึ่งที่เขาคิดออกมาเพื่อที่จะ
เออใช่
หาเงินเข้า Twitter ให้คนเนี่ยจ่ายค่าสมาชิกนะฮะถ้าเป็นในระดับของบัญชีส่วนบุคคลก็จะประมาณ$8ต่อเดือนแต่ถ้าเป็นขององค์กรเป็นของบริษัทก็เป็นพันๆดอลลาร์ต่อเดือน
ค่ะ ซึ่งตอนนั้นน่ะเคยมีขั้นแบบมีการโยนหินถามทางด้วยว่าเท่าไหร่ดีนะแล้วก็แน่นอนก็มีเสียงทั้งเป็นแนวในเชิงที่ต่อต้านว่าจะมาเก็บตังค์ทำไมในการที่จะยืนยันตัวตนบัญชีในเมื่อจุดประสงค์เริ่มต้นในการมีเครื่องหมายสีฟ้าเนี่ยคือการต้องการจะยืนยันว่านี่คือบัญชีของเจ้าตัวจริงๆเป็นของแท้แน่นอนแต่ตอนนี้จะมาเก็บเงินเพื่อจะบอกว่านี่คือของแท้นะ
อืม อือฮึ ใช่ ใช่ นี่เพื่อเก็บเงินเพื่อที่จะสร้างมูลค่าขึ้นมาว่าใครอยากได้เนี่ยจะต้องจ่ายเงินนะ
นั่นน่ะสิ อืม
ก็ไม่มีก็คือคนที่จ่ายเนี่ยน้อยมากเดี๋ยวผมจะมีตัวเลขให้ว่าคนจ่ายน้อยแค่ไหนแต่ว่าพวกคนดังที่ผมบอกว่า ถูกลบเครื่องหมายถูกสีน้ำเงินไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้จ่ายเงินกันไง
อืม
ตัวเครื่องหมายถูกก็หายออกไป แล้วก็มีความวุ่นวายว่าแบบก็มีการแบบทวิตกันแซวกันไปมาว่า
ค่ะ
บัญชีไหนกันแน่ที่เป็นบัญชีที่ถูกต้อง <laughs> ก็อีกคนหนึ่งก็มีการสร้างบัญชีใหม่ของคนนั้นขึ้นมา แล้วก็มาแซวต่อกันไป
อ๋อ
นะครับอย่างเช่นของพระสันตะปาปาฟรานซิสเนี่ยก็ถูกมีแอคหลุมเกิดขึ้นมากมายเลย
ค่ะ
หลังจากที่ถูกลบอันนี้ไปนะฮะคราวนี้ประเด็นคือ
ค่ะ
มีบัญชีคนดังบางคนอย่างเช่น เลบรอนเจมส์อันนี้เป็นนักบาสเกตบอลชื่อดัง
ค่ะ
แล้วก็นักเขียนชื่อดังเหมือนกันสตีเฟนคิงเนี่ยพวกนี้เขา
ไม้เบื่อไม้เมากับ Twitter มากนะ
ใช่ใช่ เขาออกมาวิจารณ์ระบบการรับรองหรือว่า
เออ
Twitter Blue เนี่ยมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าปรากฏว่าหลังจากวันพฤหัสบดีเนี่ย เครื่องหมายของสตีเฟนคิงก็ยังอยู่
อ้าว
นะฮะสตีเฟนคิงก็คนบอกเอ๊ะสตีเฟนคิงคุณจ่ายเงินให้กับอีลอนมัสก์เหรอสตีเฟนคิงบอกไม่ไม่ออกมายืนยันว่าฉันไม่เคยจ่ายค่าสมาชิกให้ Twitter ไม่เคยเลย แล้วก็จะไม่จ่ายด้วย
เออ
ต่อมาอีลอนมัสก์
เออ
<laughs> ก็ออกมายอมรับเองบอกว่าเป็นคนจ่ายค่าสมาชิกให้กับสตีเฟนคิงเอง
โอ้
นะฮะเพื่อที่จะให้มีอันเนี้ยเป็นเครื่องหมายรับรองนะฮะ
ตัวติ๊กอยู่ แต่คือเขาก็มีเถียงกันมาหลายครั้งเพราะว่าตอนที่บอกระบุราคาเนี่ยสตีเฟนคิงบอกว่าโอ้ยฉันจะเลิกฉันจะไม่ใช้หรอกนะทวิตเตอร์ไม่เอาหรอกไม่เก็บตังค์แต่จู่ๆสัญลักษณ์อยู่ก็เลยเป็นประเด็นวงแตกไปใช่ไหมคุณทรงพจน์
ใช่ ใช่ คือประเด็นเนี้ยนะฮะคุณนิติการเรื่องของ Twitter Blue เนี่ยก็ทำให้เสียงวิจารณ์มากมายที่คุณนิติการบอก แล้วก็มีคนบอกว่าในที่สุดแล้วเนี่ย
ค่ะ
Twitter เนี่ยอาจจะสูญเสียสถานะของความเป็นสื่อสังคมออนไลน์ที่คนเชื่อถือ
ค่ะ
แล้วก็มีข้อมูลทันเหตุการณ์จากแหล่งข่าวที่ได้รับความเชื่อถือว่าถูกต้องนะ
อืม
เพราะว่าต่อไปเนี่ยก็คือสมมุติว่าไม่มีเครื่องหมายนี้เกิดขึ้นเนี่ยคนก็อาจจะมีแอคหลุมเกิดขึ้นแล้วคราวนี้ก็คนก็เกิดความสับสนเอาตกลงอันไหน
ค่ะ ใช
ที่จริงอันไหน่ที่ปลอม คราวนี้จะยิ่งทำให้เกิดความสับสนใน Twitter มากขึ้นเลยนะฮะ แต่ว่าก็ ก่อนหน้านี้นะฮะก็ บอกไว้ว่าจะมีตัวเลขให้นะครับ ข้อมูลวิเคราะห์จาก Travis Brown ซึ่งเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ในเยอรมนีบอกว่ามีผู้ใช้ Twitter ไม่ถึง 5% ที่ยอมจ่ายค่าสมาชิก
อืม
Twitter Blue นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ บริษัทวิเคราะห์ข่าวกรองออนไลน์ SimilarWeb นะครับบอกว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมีผู้ลงชื่อเข้าใช้ฟังก์ชัน Twitter Blue เนี่ยแค่ 116,000 คนเท่านั้นนะฮะ
อืม
ก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาอีกว่าตกลง work หรือไม่ work สำหรับ
work ไหมและยังจำเป็นอยู่ไหมกับการที่ใช้ในการยืนยันตัวตนด้วยการใช้เงินในการจ่าย
ใช่
ค่าสมาชิกแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
เอาล่ะมาปิดท้ายช่วงนี้ด้วยเรื่องราวของเทคโนโลยีแต่ว่า จะเป็นเทคโนโลยีที่ควรจะซื้อหรือไม่เนี่ยก็อยู่ที่คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังแหละเพราะว่าบริษัท BioFi Tech ในรัฐโคโลราโดของสหรัฐเนี่ยเริ่มเปิดรับออเดอร์สั่งซื้อปืนอัจฉริยะ ซึ่งทำงานด้วยระบบจดจำใบหน้าคุณทรงพจน์
ครับ
คือเป็นเทคโนโลยีล่าสุดที่นำมาใช้กับอาวุธปืนเพื่อให้เจ้าของปืนหรือผู้ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นที่จะสามารถลั่นไกได้
คือปลดล็อกปืนได้ใช่ไหมก็คือต้อง
คือจะปลดล็อกกันด้วยใบหน้าเหมือนโทรศัพท์มือถือเรานี่แหละ
สแกนหน้า อ่า อ่าก็ถึงจะใช้ได้
ใช่ ซึ่งทาง CEO และผู้ก่อตั้งของบริษัทนี้นะคะคายโคเอเฟอร์เนี่ยบอกว่าซอฟต์แวร์และระบบอิเล็กทรอนิกส์ของปืนรุ่นใหม่นี้ผ่านการทดสอบโดยสมบูรณ์แล้วเป้าหมายก็คือผลิตสินค้าที่เชื่อถือได้ในด้านความปลอดภัย นอกจากจะใช้ระบบจดจำใบหน้าและการปลดล็อกแล้วเนี่ยยังมีเครื่องอ่านลายนิ้วมือ
อืมอืม
ที่ถูกออกแบบมาเพื่อหลีกเลี่ยงการที่คนอื่นจะเอาไปใช้
ครับ
หรือที่น่ากลัวที่สุดแล้วเราไม่อยากจะให้เกิดขึ้นคือเด็กๆเอาปืนไปเล่นโดยไม่ตั้งใจแล้วเกิดการลั่นไกหรือว่าเลวร้ายกว่านั้นคือคนร้ายไปปล้นบ้านแล้วก็ขโมยปืนแล้วก็ไปใช้
อืม ใช่ใช่เราได้ข่าวมาเยอะ อืม อืมเอาปืนไป
ทางบริษัทก็บอกว่าปืนอัจฉริยะกระบอกแรกนี้จะส่งถึงมือลูกค้าที่สั่งซื้อล่วงหน้าภายในช่วงปลายปีนี้สนนราคานะคะ 1,499 ดอลลาร์ แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญก็ออกโรงนะว่ายังไม่มั่นใจว่าระบบจดจำใบหน้านี้เนี่ยมันจะ work หรือเปล่า แล้วก็กังวลว่าระบบดังกล่าวเนี่ยอาจจะไม่ทำงานในช่วงเวลาที่เกิดจำเป็นจะต้องใช้ล่ะ
อืม อืม
จะนำมาใช้ในการป้องกันตัวได้อย่างไรเกิดมืดมืดจดจำใบหน้ามองไม่เห็นอีก
ครับ
เป็นปัญหากันไป
อืม
แต่ที่น่าติดตามคือประเด็นเรื่องของ ที่เรียกว่าเป็นเหมือนภาวะระบาดในประเทศก็คือเหตุการณ์ความรุนแรงจากอาวุธปืนนี่แหละ ที่น่าจะเป็นคำถามในแง่ของคนที่จะตัดสินใจซื้อหรือไม่
ใช่ คือก็ต้องถามคำถามกลับไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยหัวใจสำคัญของปัญหานี้คือเรื่องของอาวุธปืนที่อยู่เกลื่อนไปหมดหรือว่าเรื่องของ
อืม
ปัญหาสภาพจิตของคนที่ครอบครองอาวุธปืนกันแน่
ใช่ ใช่ ยังเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันนะคะ คุณกำลังรับฟังสุดสัปดาห์กับ VOA ค่ะ เอ๊ะคุณทรงพจน์นี่มีของราคาของดีราคาแพงมาฝากดิฉันใช่ไหม
โอ้โห ต้องบอกว่าถ้าใครที่ชอบดื่มกาแฟเนี่ยนะ
ค่ะ
ได้ยินว่ามีพรีเมียมกาแฟ premium coffee ที่ไหนเนี่ยก็ยินดีที่จะไปจ่ายเงินนะคือแบบแก้วเท่าไหร่ก็ว่าไป
ใช่ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ากาแฟแก้วละ100ดอลลาร์แก้วหนึ่งเนี่ยนะ100ดอลลาร์3,400บาทโดยประมาณเนี่ยจะซื้อไหมนะฮะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นแต่ว่าเป็นกาแฟที่อยู่ในปานามาเขาเรียกว่ากาแฟเกอิชานะฮะของปานามานี่เป็นชื่อสายพันธุ์กาแฟ
ค่ะ อื ม ค่ะ
ขึ้นชื่อมากเรื่องของความหอมกลุ่นละมุนละไมมีรสที่เจือปนกลิ่นผลไม้หายากนะครับ
อืม
ชาวปานามาเริ่มนำกาแฟนี้มาปลูกตั้งแต่คริสตทศวรรษ 1960 ก็คือ 50 กว่าปีแล้วนะครับเริ่มด้วยความมีความทนทานต่อเชื้อราที่อยู่ในพื้นที่ท้องถิ่นนั้นนะครับแล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็วกลายเป็นกาแฟที่มีราคาแพงที่เขาบอกว่าแพงเนี่ยนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ขั้นตอนการผลิตใช้เวลานานกว่ากาแฟปกติ 3-4 เท่ากระบวนการปลูกใช้เวลานานกว่ากาแฟทั่วไปประมาณ1ปี ควบคุมคุณภาพอย่างละเอียดแล้วก็บรรจงคัดสรรเมล็ดกาแฟก่อนจำหน่ายนะครับทำให้มีราคาแพงนั่นเอง
อื ม ค่ะ
แต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่นะฮะก็อยู่ในเอเชียนั่นเองญี่ปุ่นไต้หวันจีนเกาหลีใต้สิงคโปร์ออสเตรเลียพวกนี้เนี่ยมีกำลังซื้อนะฮะแก้วละ100ถ้าเป็นกาแฟที่บอกว่ามีคุณภาพดีกาแฟเกชาจากปานามาเขาก็ยินดีจ่ายนะฮะแต่ว่าคราวนี้ตั้งคำถามให้คุณนิการไหวไหม$100
ค่ะ อืม สักเม็ดหนึ่งหยอดกระปุก
หนึ่งแก้ว จิบละ1 ดอลลาร์
ดิฉันดมเมล็ดอย่างเดียวน่าจะพอ น่าจะพอกับเงินในกระเป๋าดิฉันที่เหลือเนี่ยไม่น่าจะมาเป็นแก้วอ่ะ
ใช่แต่ว่าเขาปลูกได้ที่เดียวในปานามาเลยเขาปลูกที่อื่นไม่ได้ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เลยแพง
เออ โอ้โหมันก็เลยทำให้หายากแล้วก็ราคาแพงนั่นเองโอ้โหคุณทรงพจน์คุณจะมาป้ายยากาแฟแก้วละ1,000
ใช่
เหรียญให้ดิฉันเนี่ย ได้ละ100 เหรียญดิฉันไม่ใจอ่อนหรอกเพราะดิฉันเนี่ยจะไปตามรอยแบบคุณทรงพจน์คุณทรงพจน์ไปฝรั่งเศสมาใช่ไหมแต่ดิฉันจะไปฝรั่งเศสเหมือนกันแต่ว่าไปตามรอย
อ่าฮะ
Emily in Paris
อ๋อโอเค
ซึ่งก็เป็นซีรีส์ที่เราก็ดูกันมานี่ก็ซีซั่นที่3แล้วนะ
ซีรีส์ดัง อืม
เพิ่งออกไปเมื่อเดือนธันวาคมแต่ซีซั่น4เนี่ยยังไม่มาแต่ปรากฏว่าความสำเร็จเนี่ยทำให้หลายคนเนี่ยไปตามรอยซีรีส์เรื่องนี้กันมากในย่านหนึ่งที่กรุงปารีสครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเงียบสงบมากแล้วก็ไม่มีใครรู้จักเลยปรากฏว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาเฉยเลยย่านนี้นะคะอยู่ที่กาตี เลยาเยลาแตงนะคะซึ่งอยู่บริเวณ <laughs> Place de Estarbat นะคะต้องขออภัยสำหรับความฝรั่งเศสที่ฉันถนัดแค่ครัวซองอย่างเดียวแต่สำหรับแฟนซีรีส์ตัวยงนี่คือเขาบอกแลนด์มาร์กเลยนะคุณทรงพจน์เพราะว่า
ครับ อืมใช่
มันคือแลนด์มาร์คพิกัดของเรื่องราวของเอมิลี่คูเปอร์นะคะเล่าเรื่องย่อนิดนึงเธอเป็นสาวอเมริกันวัย20 กว่าๆก็ไปรับงานที่ฝรั่งเศสบริษัทแฟชั่นนะคะไปไปมาๆก็เหมือนไปตกหลุมรักปารีสแต่สไตล์แบบสาวอเมริกันอะไปตื่นเต้นกับวัฒนธรรมใหม่ๆแล้วก็มีเรื่องราวอลเวงเกี่ยวกับชีวิตของเธอแล้วก็ความรักของเธอวุ่นวายมาจนถึงซีรีส์ซีซั่นที่3แล้วนะคะแต่ว่าคนที่ไปตามรอยนี่บอกโอ้โหแบบว่าขอให้ได้ไปเซลฟี่เนี่ยก็ดีแล้วมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบในแง่ของคนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยก็บอกว่าโอ้โห
อืม ครับ
มาเนี่ยก็อาจจะดีนะอย่าง เจ้าของร้านเทอรี่ราบิโน
ทำให้ธุรกิจดีขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้น
ใช่เขาก็บอกโอ้โหนี่แบบสร้างผลกำไรมากแต่รีวิวร้านไม่ค่อยดีเพราะคนคิดว่ามันควรจะเป็นร้านหรูแต่ทำไมกลายเป็นร้านแบบดู
อืม อ๋อ อ๋อ ไม่เหมือนอยู่ในซีรีส์
ร้านบ้านๆดูธรรมดาไม่ตรงปก
อืม อืม
ส่วนแบบคนที่ มาเที่ยวนะคะอย่างริสกาออกตาเวียนานะคะจากอินโดนีเซียเนี่ยบอกว่าโอ้โหชื่นชอบซีรีส์นี้มากแล้วต้องมาเซลฟี่แม้กระทั่งคนที่ไม่ชอบซีรีส์นี้แล้วไปพ่นสีสเปรย์เป็นข้อความไม่ต้อนรับเอมิลี่ปรากฏกลายเป็นแลนด์มาร์คท่องเที่ยวไปอีก
คนก็ไปเที่ยวอีก น่าจะได้รับความนิยมในหมู่ของคนอเมริกันโดยเฉพาะวัยรุ่น่เด็กสาวอเมริกันที่
ใช
ชื่นชอบปารีสมากนะฮะได้ยินว่าปารีสเนี่ยอยากไปคือชีวิตหนึ่งต้องไปได้ไปเยือนปารีสอันนี้เป็นความฝันของพวกเด็กอเมริกันผู้หญิง
นะ แล้ว ด้วยภาพของซีรีส์ที่ทำให้ดูมีความสดใสมีความแฟชั่นสีสันฉูดฉาดก็เลยยิ่งดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยอยากจะไปสัมผัสประสบการณ์แบบนั้นบ้างนะคะใครได้มีโอกาสไปย่านที่ดิฉันได้กล่าวถึงเนี่ยก็
อืม ชื่อย่านอะไรนะ
จะถ่ายเอา คุณนี่ลำบากให้ดิฉันอ่านอีกแล้ว
กาตีเยลาแตงผมย้ำให้
เนี่ยรอบเดียวผ่านเลยไปฝรั่งเศสมานี่คล่องเลยนะเอาล่ะอยากไปติดตามเรื่องนี้กันเพิ่มเติมนะคะก็สามารถไปตามอ่านกันต่อได้นะคะที่เว็บไซต์นะคะ voathai.com แล้วก็โซเชียลมีเดียทุกช่องทางของ VOA Thai ค่ะและนี่คือสุดสัปดาห์กับ VOA นะคะดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณทรงพจน์สุภาผลต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก VOA ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ voathai.com รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลก ผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทย และสุดสัปดาห์กับ VOA ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเรา ติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐ การเมืองอเมริกัน พร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้